สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูแม็กไฟฟ้านะครับว่าจะใช้งานได้ดีแค่ไหน แม็กไฟฟ้าเนี่ย จะยิงได้ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ แต่ถ้าเป็น สามสิบ เนี่ย ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งจะไม่ค่อยจม หรือหรือไม้เนื้ออ่อนก็เกือบไม่จมนะครับ แนะนำให้ใช้แค่แม็ก ยี่สิบห้า อันนี้ผมจะยิง คิ้วให้ดูนะครับ อันนี้ไม้เนี่ยหนาประมาณเจ็ดมิล จะยิงเข้า กรอบตรงนี้ครับ ทีนี้ผมจะใช้แม็กสิบห้า เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่าง ปืนไฟฟ้ากับ ปืนลมนะครับ เดี๋ยวผมขอ ทากาวนิดนึง เพื่อให้งานเสร็จไปเลยนะครับ ไฟฟ้าก็ยิงได้ฮะผมก็ใช้มา สามสี่ ปีแล้วใช้ไฟฟ้าเพิ่งมาใช้ ปืนลมก็ ไม่นานที แต่ว่าต้องหลีกเลี่ยง เอฟ สามสิบ เอาไว้ นี่มาดูฮะไม้ตัวนี้จะเป็นไม้เนื้ออ่อนไม่ไม่แข็งมาก ยิงแม็กสิบห้าเข้าไป ครับ สังเกตว่าเดี๋ยวลองยิง ก็จมนะครับจม ถือว่าจมทีนี้แต่ถ้าเป็น แม็กลมความ ความ แรงมันจะสูงกว่า แทบไม่ออกแรงคือจมสนิทไปเลยนะครับ แต่ว่า พอเป็นแม็กไฟฟ้า ก็ใช้ได้ถ้าเป็นงานที่เรา คนที่เพิ่งเริ่ม ฝึกทำใหม่ๆเราก็ ใช้ตัวนี้ต่อทุนน้อยกว่าเราไม่ซื้อเครื่องมือที่ต้องซื้อถังลมนะ เราใช้ไฟฟ้าก็ยิงได้เหมือนกันผมก็ใช้มาตั้งนานแล้วลองลองดูฮะคลิปนี้ผมมา เสนอให้ดูว่าเออไฟฟ้าก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ราคาก็ไม่แพงเราไม่ต้องไม่ต้องซื้อถังลมมา แต่ว่าเราต้องหลีกเลี่ยง เอฟ สามสิบ เอาไว้ นะครับแต่ เอฟ ยี่สิบห้า ยิงได้อันนี้เม็ก สิบห้านี่ก็ยิงได้สบาย ก็จมฮะแต่จะมีรอย จะมีรอยกดอยู่นิดนึงเพราะเราต้องออกแรงกดเยอะแต่ถ้าเป็นปืนลมเนี่ยจะไม่มีรอยเพราะเราไม่ต้องออกแรงนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้ขอบคุณครับ